ไปอยู่กลุ่มเป็นฝ่ายเป็นพวกหมดแล้วตั้งกติกาขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่แข็งแรง กติกาของเรามันก็สู้เขาไม่ได้ นั่นแหละเราก็ไม่ได้แล้ว เพราะมันจะได้แต่ของที่คุณภาพสู้เขาไม่ได้ เพราะมันแย่งกันแย่งกันทำแย่งกันผลิตน้ำไม่พอเพราะของแรงขัดแย้งแล้วท้ายสุดรัฐบาลอุดหนุนทั้งหมด รัฐบาลของตัวเองไปตลอดเวลานั่นแหละครับคือประเทศไทยมันเขาเรียกว่ามันติดกับดักตัวเองมันทำประเทศเป็นประเทศรายได้ปานกลางมาโดยตลอด คำว่ารายได้ปานกลางคือ คือมีรายได้ที่มันกำลังไปสู่ไปสู่ระดับสูงคือ
ท้องถิ่นหรือโดยปัจไทยจะดูแลไงว่ารัฐบาลจะได้ส่งเสริมขึ้นไปถ้าเราไปเช่าให้มันน้อยลง นะแล้วก็ไปขายเวียนพื้นที่อย่างที่วันท่านเช่าเขาอยู่อ่ะ วันที่เราเข้ามาเสร็จแล้วท่านก็ต้องเช่าเขา นาถ้าปลูกไปพร้อมกันปลูกไปพร้อมกันแต่ท่านต้องเช่าเขาไปเพราะเดี๋ยว
ต่อไปนี้นะรู้ว่ากฎหมายที่แล้วอ่ะ คนขับช้าเนี่ยถ้าคนนั่งรถไปด้วย แล้วคนขับเมา ปล่อยให้คนขับเมาขับต่อไปมีความผิดด้วย